Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
สวัสดีครับวันนี้พวกเราม.1/2นะครับโรงเรียนอัสสัมชัญระยองและพวกเราจะมี present กับเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัฒนากรวงศ์นำนนท์เลขที่7ม.1/2ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมนุพงศ์กิจธานนท์ม.1/2เลขที่24ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิรเวชสอนสมม.1/2เลขที่13ครับ สวัสดีครับชื่อเด็กชาย ตันติวรานุรักษ์ม.1/2เลขที่2ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบริวารนะม.1/2เลขที่นี่ครับ นี่คือรูปสัญลักษณ์ของตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับสิงโต นี่ครับรูปสิงโตนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาตลาดน้ำเกาะกลอยก็จะเห็นเนี่ยครับ สิงโตตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ฮวงจุ้ยที่ดีของตลาดน้ำครับ
นี่คือแผนที่ตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับ คุณอยู่ตรงนี้ครับท่ามานะ นี่จะมีร้านขายยานะครับ แล้วก็ร้านชำในตำนาน ทางออกสอง แล้วก็ท่าวีระ พิพิธจำเริญครับ ศาลครับ แล้วก็ท่าวีระ ศาลาชูใจครับ ท่ามานี เรือนปิติครับ
นี่ครับ นี่เป็นร้านยานะครับในตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับก็เห็นว่าเป็นแบบโบราณมาก
นี่นะครับร้านค้าภายในตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มีร้านค้าเยอะเลยนะครับ
นี่คือซุ้มยิงปืนเจ้าแก่ครับนี่คือภายในของตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับที่เราจะเห็นได้นะครับ ที่ในตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับ นี่คือที่ว่าการของตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับ ก็เป็นจุดสำคัญนะครับ ลักษณะก็ที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสภาพเก่าแก่นะครับ
ครับ
ครับก็คือน้ำเกาะกลอยมันมีคนมาเที่ยวเยอะเลยนะครับ
สำหรับที่ตลาดน้ำนะคะ คนเยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ค่ะ
เอา
นี่นะครับคือโซนอาหารของตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับ มีร้านค้าเยอะมากนะครับ พี่มาตลาดเกาะกลอยบ่อยไหมครับ
เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ เห็นว่าด้านหน้ามันสวยดีก็เลยเดิน
แล้วที่พี่เดินเข้ามาพี่ชอบตรงไหนมากที่สุด
เพิ่งเดินเข้ามาเลยอะค่ะ ก็โชคดีเจอน้องพอดีเลย
สวัสดีครับพี่มาตลาดน้ำเกาะกลอยบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
แล้วพี่ประทับใจตรงไหนมากที่สุดครับที่นี่
ก็ ความร่มรื่น แล้วก็ มีปลา มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยด้วย
ครับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราป.1/2นะครับโรงเรียนอัสสัมชัญระยองและพวกเราจะมี present กับเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัฒนากรวงศ์นำนนท์เลขที่7ม.1/2ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพนุพงศ์กิจธานนท์ป.1/2เลขที่24ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพีรวิชญ์ สุพรรณสม ม.1/2เลขที่13ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย ตันติวรานุรักษ์ม.1/2เลขที่2ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบริวารนะป.1/2เลขที่30ครับ สาม
อีกแล้ว
นี่คือภายในของตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับที่เราจะเห็นได้นะครับ
TOA
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะให้เบียร์นะผม หนึ่งสองสาม ครับนี่คือที่ว่าการของ ตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับ นี่เป็นร้านยานะครับในตลาดน้ำเกาะกลอยนะครับก็เห็นว่าเป็นแบบโบราณมากครับ เก่าๆครับ นะครับ ขายของเอาขายของขายของให้ด้วยเลย
เป็นของเขา มานี่ดิครับ นี่ครับจัมโบ้น้ำมันไฟแช็กครับ